สวัสดีค่ะ วันนี้นำเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะคะ เป็นพระเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดเพชรบุรีมาให้ชมกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ชื่อ รุ่นเหรียญว่าเหรียญแจกผ้าป่านะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ นะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าพระครูยานวิราชวงเล็บแดงนะคะ แล้วก็มีพศสองห้าศูนย์สาม อายุ แปดสิบสอง ปี เอ่อ เหรียญรุ่นแจกผ้าป่าเนี่ยนะคะ ข้อสังเกตมันง่ายๆคือพศ ตรงตัวพศเนี่ยค่ะ จะไม่มีจุดเนาะ เนี่ยค่ะ เหรียญคมๆจะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อ่า ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง อ่า เหรียญสวยๆค่ะ เหรียญนี้นะคะ อ่า ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ เหรียญสวยๆเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะคะ อันนี้ขอบข้างมันค่ะ สวยๆเลย นะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์ เหรียญตำนานอีกหนึ่งเหรียญเลยค่ะ ของหลวงพ่อแดงเหรียญนี้ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ